มาริโอบอกแฟนบอลเมืองทองวีคหน้าชมการเต้นรำครั้งสุดท้าย กุนซือใหญ่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด มาริโอ ยูรอฟสกี้ เปิดใจเป็นฤดูกาลที่ยาก ที่ผ่านมาตั้งใจทุ่มเทเพื่อสโมสรที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่ เผยเกมหน้ากับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกห้า ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม อาจจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของตัวเอง ในฐานะกุนซือทีม อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆ มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือใหญ่เมืองทองยูไนเต็ด ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจร่ายยาว หลังจบเกมที่บุกไปแพ้โปลิศเทโร เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาว่า ในวงการฟุตบอลอาจจะไม่มีคนชอบพูดตรงๆ หรือว่าชอบโกหกอะไรกันประมาณนี้ แต่สำหรับตัวผมขอพูดอะไรตรงๆจากความรู้สึกของผม ฤดูกาลที่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเราอยู่แล้ว แต่ฤดูกาลนี้มันยิ่งมีเครื่องหมายคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่า มันมีคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ ผมยังหาคำตอบอยู่ จริงๆหลังจากจบเกม บี จี ที่แล้ว ผมก็คุยกับทางบอร์ดบริหารเพื่อจะขอลาออกแล้ว แต่หลังจากนั้นผมก็ขออยู่ต่ออีกสองนัด คือเกมเสมอท่าเรือ ศูนย์ต่อศูนย์ กับเทโลที่เราแพ้มา หนึ่งต่อสอง ผมยอมรับผลการแข่งขันมาตั้งแต่หลังนัด บี จี แล้ว สำหรับตัวผมที่เกิดมาจากสโมสรนี้ สโมสรที่ให้โอกาสผม ผมพยายามทำเต็มที่ทุกอย่างแล้ว แต่คือตอนนี้มันยังหาจุดเปลี่ยนไม่ได้ จริงๆตอนหลังเกม บี จี ผมก็อยากจะก้าวลงมาเพื่อหาจุดเปลี่ยน แต่ตอนนี้ก็คือเราคุยกับทางสโมสรแล้ว อาจจะเป็นอีกนัดที่เรากลับไปเล่นในบ้าน เจอกับพี่ที่ประจวบ เอฟ ซี จะเป็นอีกนัดที่จะพิสูจน์และหาจุดเปลี่ยนของเรา เกมหน้าผมขอเรียกว่าการเต้นรำครั้งสุดท้าย บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องเศร้า แต่สำหรับตัวผมมันเป็นสิ่งที่น่ายินดี เพราะผมทำทุกอย่างแล้ว และผมภูมิใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมา ผมภูมิใจมากกับแนวทางที่ตัวนักเตะเล่น แม้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับผลการแข่งขันอะไรแบบนี้ จริงๆผมไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องดราม่า ก็พยายามพูดกับเราตรงๆว่าเกมหน้าอาจจะเป็นเกมนัดสุดท้ายสำหรับผม ผมอยากให้แฟนคลับเข้ามาชมมาเชียร์ อยากให้มันจบต่อหน้าแฟนบอลกับสนามที่ผมคุ้นเคย ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหน ผมจะพยายามทำทุกอย่าง เพราะผมภูมิใจในสิ่งที่ผมทำมาทั้งกับสโมสร ในฐานะของการเป็นโค้ชในสองปีที่ผ่านมา พยายามทุ่มเททุกความรู้ ใส่ลงไปทุกอย่างให้กับสโมสร ผมพยายามทำเต็มที่ และไม่ว่าผลการแข่งขันจะเกิดอะไรขึ้น ผมภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำมา และอยากให้แฟนบอลเข้ามา support ในตัวผมและนักเตะในการที่จะเล่นเกมนัดหน้า มาริโอกล่าวปิดท้าย สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดไม่ชนะใคร ห้า เกมติดต่อกัน อีกทั้งตั้งแต่ออกสตาร์ทไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ชนะเพียงแค่นัดเดียว จาก เก้า นัดที่ผ่านมา จนอันดับหล่นไปอยู่กลุ่มโซนท้ายตาราง นำห่างโซนตกชั้นแค่ สอง แต้มเท่านั้น นอกจากนี้กิเลนผยองเพิ่มสถิติไม่ชนะใคร ในการเล่นเกมเยือน แปด นัดติดต่อกัน ในศึกไทยลีกหนึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร นับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาอยู่ลีกสูงสุด เมื่อปี สองพันเก้า อีกด้วย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไป เมืองทองยูไนเต็ดจะกลับไปเปิดบ้านรับมือ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม เวลา สิบแปด นาฬิกา